รถคอก หัวเดียวนะลูกค้าเป็น
เปิดครับ
Spark นะหัวเดียว Spark จาก
สามจุดศูนย์ S
จากป้ายแดงนี้เท่าไหร่หกแสน
เฮ้ยเพลาเพลาไม่เดิมพี่เพลาลอยผมเปิดให้เลขสามแล้วกันครับปีสิบแปด
จากหกแสน อ่ะ สามแสนดูดูเพลาลอยเพลาลอยนี่ไม่ใช่อะไรลูกค้าน้ำท่วม
ผมให้นะ
มันเลยลอยขึ้น
มันมันเป็นเพลาเรียกเหมือนคล้ายเพลารถหกล้อพี่
อ่ะอันนี้เพลาลอยนี่คือมันลอยของมันเดิมๆหรือไปทำให้มันลอย
อ่าไม่ฮะเขาเขาไปไปเปลี่ยนมาเพื่อให้มันรับน้ำหนักได้เป็นตันๆ
ไปเปลี่ยน อ๋อ
ครับ
ไปเปลี่ยนมาแล้วไปทำจากเพลาไม่ลอยเป็นเพลาลอยนี่ใช้เงินเท่าไหร่ต้น
สามจุดศูนย์ S ประมาณหกหกหมื่นพี่
โอ้เรื่องรู้เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าถ้าเกิดเป็นเพลาไม่ลอยเนี่ยแล้วไปทำลอยเนี่ยเพิ่มเงินประมาณหกหมื่นกว่าบาทนี่ต้นพูดมานะ
หกหมื่น มันต้องมันมันต้องเสริมแหนบทำแหนบทำอะไรด้วยทำแหนบทำเพลาเปลี่ยนเพลาครับ
มันต้องเสริมแหนบนะฉะนั้นมูลค่าการเพลาลอยมันขึ้นอีกหกหมื่นเลยนะ
มันแพงห้าแสนกว่า
โอ้โห
อันนี้แต่งครบนะ เนี่ยเหมือนกันเลยเห็นไหม
เฮ้ยห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
พี่ขายเท่ารถใหม่เลยก็
จบจบเท่าไหร่ตกใจ
ผมผมผมว่าตัวนี้จบประมาณเลขสี่อะผมให้เลขสี่เลยสุดๆ
ต้องเอาแล้วนะ
ครับ
ต้องเอา
เอาอะไรคะ
เอาเฮียเลย ถามขนาดนี้เลยเหรอ